What makes you think of doing the online business?
Well, that I, then I have to go back to my own country, so to say, or go back to go back to Europe, because the online business is is like very big in Europe, in America as well.
Okay.
Um, the thing is that that when you have been familiar with something for for quite a while, you will bring your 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 knowledge, your wisdom about about those things to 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 where you are situated uh, at a current time. Um, so so when I was living here in, in Thailand, I was thinking about how could how could we develop the online market or the e-commerce? And then that is where I brought my dear partner, Kun Julian, here.
อะไรยังไงที่ทำให้เก๋ตัดสินใจเข้าร่วม
คือแรกเริ่มเนี่ยต้องบอกว่า where you want dot com ทั้งคุณมาร์ตินและคุณจูเลียนเนี่ยนะคะเขามองหาเรียกว่าช่องทางการตลาดที่จะทำประชาสัมพันธ์หรือว่า
อือฮึ
พี อาร์ ซึ่งตอนแรกเริ่มเนี่ยเพื่อนเก๋ก็แนะนำมา
อ๋อมันมาในในแนวนั้น
ในในแนวนั้น เพราะว่าเก๋เนี่ยเปิดบริษัท พี อาร์ ชื่อ Communication One Excellence นะคะ
อ่ะเก็บตังค์เลยทันที
อ่าเพื่อนๆก็เลยหาลูกค้ามาให้ว่าเออจะเปิดบริษัทนี้จะทำ พี อาร์ นะอะไรเงี้ยแล้วก็มานั่งคุยกันคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยต้องบอกว่า structure หรือโครงสร้างของ where you want dot com เนี่ยเป็นโครงสร้างที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบมากทีเดียวในความรู้สึกของเก๋นะคะเพราะตัวเก๋เองเนี่ยนอกจากจะเป็นคนที่ติดตามแฟชั่นอย่าง Fashion Focus ตลอดเวลาแล้วเนี่ยเก๋ก็เป็นคนนักช้อปปิ้งออนไลน์มากๆก็เหมือนสาวทั่วๆไปที่ชอบดู
อันนี้พอรู้
อ่าช้อปช้อปปิ้งออนไลน์ดูเทรนด์ดูอะไรเงี้ยแต่ในโลกของอินเทอร์เน็ตหรือเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมันกว้างมากพอมีการมีโอกาสได้คุยกับเขาเสร็จปั๊บดูถึงข้อดีแล้วก็จุดเด่นของเขาต่างๆ แล้วเก๋อยากจะบอกว่าต้องถือว่าครั้งนี้นะสำหรับ where you want dot com เนี่ยเป็น biggest online จริงๆ in Thailand เลยคือใหญ่ที่สุดดีที่สุดตอนนี้สมบูรณ์แบบที่สุด
<laughs> อือฮึ
ทั้งรูปแบบการถ่ายภาพการจัดจำหน่ายวางสินค้าแม้กระทั่งการจ่ายสตางค์กับสถาบันการเงินต่างๆ credit card หรือว่าแบงก์หรือแม้กระทั่งการ transfer อะไรเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเก๋รู้สึกว่าเออคอนเซ็ปต์เขาดีมากๆเลยนะแล้วกลับไปที่ point ของเขาว่าเก๋ก็เลยบอกเขาว่าเราต้อง blow up ก็คืออยากให้ where you want dot com เนี่ยเป็นที่รู้จักของเมืองไทย
Called your number twice, but it rang and rang. Against my best friend's advice, I
เราก็ต้องเริ่มที่ว่าเขาต้องทำอะไรกับคนไทย ซึ่งแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยแน่นอนคุณมาร์ตินเองเขาก็แบบมี knowledge ต่างๆ หรือแม้กระทั่งคุณจูเลียนเขาก็มี know how เกี่ยวกับการทำเว็บไซต์นะคะเก๋ก็บอกเขาว่าจริงๆแล้วเนี่ยอยากทำอะไรที่เมืองไทย ต้องทำให้คนไทยรักเรา และสิ่งที่ทำให้คนไทยรักเราเนี่ยคือการสนับสนุนสินค้าไทย
ก็คล้ายๆกับดนตรีอะตรงที่ว่าเราได้ได้มาทำงานในหลายๆแนว ในส่วนของการแต่งตัวก็เหมือนกัน เราก็ได้เลือกได้ ทดลอง ได้เล่น กับแฟชั่นหลายๆแบบ มันคือเนี่ยยำชักกระบูท นะฮะสีครีม หาไซส์ถูกก่อนสาม สี่สิบสองหยิบใส่รถเข็น นะ ตะกร้า สี่สี่ชิ้นละชำระเงินกด ตึ๊บ โอเคนะ very cool ไปก่อน